สวัสดีครับโพครูจอมแก่นครับ วันนี้ครับ ปลามาตั้งจำครับนี่ครับโอ้โห น้ำล้นถนนมาเลยครับ นี่ ลงไหน้ำมาเลยครับนี่ครับ ลงไหน้ำมาแล้วครับนี่ครับมันล้น พอน้ำมันไหลครับ ยังแห้งเลยครับเดี๋ยวเรามาตั้งจำกันนี่พอครับ เดี๋ยวมาลองตั้งครับ นี่ครับบรรยากาศ ฝนก็จะตกแล้วครับ ไปครับ นี่ครับพอมันไหลครับอือหือแห้งนะครับ ตั้งไว้นี่ครับ เอามันไหลครับ บรรยากาศครับ เต็มเลยครับน้ำ มาครับมาครับรุ่น เป็นปลาซิวน้อยครับนี่ ปลาซิวน้อยครับนี่ มาห้องครับแต่หิงน้อยครับ นี่ครับ มายกครับ ทำไมครับทำไมครับ น้ำมันหนักขนาดครับมันขึ้นเรื่อยๆครับตอนนี้ก็ยังขึ้นมายุดเลยครับ เข้าไทยบเลียกันแล้วครับโดนขนาดครับแถบนี้ ครับตั้งหลังนี่ครับ วางเปล่าครับ ผมมั่นใจครับว่าจะได้ก็ <laughs> ที่เอฟกับพอได้กันครับแต่ผมก็เลยง่ายวันนี้เพราะว่าคนนักครับพอดีผม โอ้โหวันนี้ละอะไรนี่ นี่ครับวันนี้ผมเอาไอ้เจ้านี่มาตัว นี่ครับอยู่ใกล้คนอื่นมาได้ครับ เล่นหน้าหมดตัวครับแล้วก็มันจะไปตัวก้นเปิ่นครับหัวไปคบเปิ่นเนาะ อ่าต่อไปครับ ยังมาหั่นตัวป่าด้วยครับ วันนี้ผมก็มาตั้งตรงนี้เพราะมันมีโค้นแล้วกับป้าเปิ่น ป้าเปิ่นมาตั้งนี่แต่เจ้าครับเปิ่นได้ปากกอตัวหลวงครับนี่นี่เลยครับปากกอผมก็ลองมาตั้งพอครับแต่คงผมเป็นตีเปิ่นเนาะตีเปิ่นให้อย่าอยู่ทางไหนนะครับ อยู่ไปทางปุ้นนะครับตีเปิ่น นี่ผมก็เลยมาแวกตีไหมครับ หลายกำแล้วครับยังไม่ได้ฝาเลย โอ้จะได้ก็ครับ เก่าครับเป่าผมแล้วครับ แต่ผมตั้งตีเอิญตีตะกี้ผมลองตั้งพอได้อยู่ครับแต่มันเป็นปลาสร้อยตัวน้อยปลาซิวตัวน้อยๆนะครับที่มันห้อยนั่นน่ะ มันตัวน้อยครับผมเลยมาเอาเนาะ ชมบรรยากาศไปครับ ถนนเส้นนี้กับเตียวบ่ได้แล้วครับเส้นนี้ครับเตียวบ่ได้ละเส้นที่ผมอยู่นี่ครับ ตอนน้ำให้มันท่วมหมดแล้วครับมันล้นออกหมดละ ที่ผมมานี่ก็ท่วมครับ เราเอาไปไก่น้อยครับ โอ้ได้ครับ อันครับอันครับเหมือนกันครับนี่นะครับ นี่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 เห็นปะครับ โอ้ยเกือบรุดแล้วครับ หิมรุดครับหิมรุด นี่ครับได้แล้ว ป่าหมาแล้วครับ ลองตั้งความรอบครับผมลองตั้งลึกๆเนาะ ที่ผมตั้งตื้นครับ แต่ลึกกับน้ำแห้งครับ หมานอยู่ครับหมานอยู่ ตัวยังไงนะครับ เอา เอาเพื่อนฟังเลย ทำได้ป่าไงครับ ให้เป็นป่ายีซกครับ ว่าครับ ยีซกครับยีซก ส่วนผมป่าย่อยไปก่อนครับ เฮ้ยโดดไปแล้ว โดดไปแล้วครับ พุ่นครับพุ่นใช่ ห้ามแห้งครับเสียงดังเลย ไปเลยครับ โดดไปแล้วครับ ได้อยู่ครับได้อยู่ นี่ครับ นี่ครับไข่ๆเลยครับ ไอ้ ไข่เก็บต้องครับ ก็รถรถโอ้โหได้อยู่ครับ ได้อยู่ได้อยู่ มาพูดครับมาพูด ได้อยู่ครับ เปล่าครับตอนนี้ ตั้งแต่ง่ายมาตั้งนี่กับพอได้อยู่ครับแต่บอกค่อยได้ทายเนาะ ทายเป็นจำๆครับ พอได้ครับพอได้ พอได้กินพอได้ลาบครับปลาซ้อยครับลาบปลาขาวครับ พอจะได้กันดูนะครับ ได้อยู่ครับ เสียดายเสียงหน้ามันแห้งครับ ผมว่าจะได้ยินเสียงผมชัดก่อนนะ มาครับยกครับ โอ้ ไปแล้วครับโดดไปแล้ว เออ ต่อครับ มาครับยกไหมครับ โอ้ เต้ ฮะ ยกครับ เออ โอ้โหเป็นแล้วก้า ขอป้า ป้าคนนั้นได้ป่าแย่งกัน ได้ป่ากอหลวงป่า อะไรนะซบหัวเย่ กลางวัด ฮะ เออนะเรียกจริงๆเนี่ยพ่อ อืมเลยครับล่ะครับ ได้ ได้หลับปะซ้อยด้วย <laughs> เขาจำยังไงน้อยมันนี่ จำน้อยเข้าไปนะพี่ ตั้งห้างแต่มันมันบ่านี่รถบ่ได้ มันมันบ่าได้พุทธเนี่ย มันเหมือนลายพ่นพ่นพุทธ นะ นี่ล่อน้ำลุงนั่นอยากขึ้นไปมา เออ อืม โอ้ ออกขนาดเนาะครับนี่ไงถ้าเจ้าโผเนี่ย สีมันยุบยับยุบยับที่เขาได้หันน่ะออกก็หมดอ่ะ เออว่าจะไว้ว่าจะกั้นเก็บไว้แล้วก็ เอามาปักไว้ในวันเนี่ยมาตั้งตั้งจำที่แล้วกับไปใจอ้อยเนี่ย เพื่อเอาฝา เออขึ้นนะ พี่พะเยาโพดกลับมาแล้ว ฮะ เออมาจอถ่ายวิดีโอนี่ เออ เดี๋ยวไม่ได้บอกอ่ะ สัมภาษณ์ ถ่ายวิดีโอจับจับปลาแกได้ปลาหลวงหมดเนี้ย มาครับรุ่นกันต่อ ไปได้แล้วครับ รอมือน้อยห้ามือน้อย บางคนได้ไปเกินกระสอบครับแบกที่บ้านไหว ของผมพอได้ครับนี่ นี่นะครับ พอได้ครับ เออได้อยู่ได้อยู่ เอาแต่ตัวใหญ่หน่อยครับเอาปลาปลาที่จะกินเนาะปลาที่กินมาเอาครับไว้ปล่อยมัน ยังไงก็จะเป็นปลาขาวครับเอาเนาะปลาสร้อยบ้านผมห้องปลาสร้อย มาหอมไหมครับน้ำกับขึ้นกันเร็วแล้วครับ เออโดดไปอยู่ ม่วนครับม่วนๆเนาะตอนน้ำท่วมครับ ตอนแห่มาได้ครับ ตั้งจำเอาครับ กวนเขา ปล่อยเลยก็ได้ปล่อยเลย ปล่อยเลยเดี๋ยวไปละ โดดครับ ห้ากำไปแล้ว ปล่อยมาแล้วกันปล่อยมันเอง ปล่อยมาหล่นหาเปิ้ลด้วย ปล่อยมาหาเปิ้ลด้วยมันเสียนั่นละแต่เจ้าไปอยู่กับเขา มาหันตัวมันต้องอยู่มาได้อะฮะน่ะ นะ ฮะ สองรอบ สองกำก็บอกว่าห้ากำ ไปละสาม สุดท้ายกำได้แล้วครับเดี๋ยวติ๊กแล้วครับเดี๋ยวสรุปผลงานครับ กำได้ กำได้ครับไป เรียบร้อยครับ น้ำครับอีกท้ายแต่ นี่เลยครับผลสรุปผลงานครับ สรุปผลงานครับนี่ครับ นี่ได้อยู่ครับหลายโลอยู่สักสองสามโลนะครับไป นี่ครับนี่ครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับกดแชร์ด้วยครับเนาะ ไปแล้วครับลาสวัสดีครับ